คือฉันจะมาขอยืมเงินพี่สัก10,000ได้ไหมคะ
ฉันไม่ให้แกยืมหรอก ขายกล้วยทอดเนี่ยกำไรได้วันละไม่ถึงร้อย แกจะเอาที่ไหนมาคืนฉัน ฮะ
ฉันอยากจะขอยืมเงินแกสัก10,000มาทำทุนต่อได้ไหมอ่ะ แกคิดว่าแกเป็นใคร ถึงกล้ายืมเงินฉันอ่ะ
หูยขายไงจ๊ะแม่ค้า
ชิ้นละ2 บาทจ้ะ
งั้นฉันเอา20จ้ะ
ได้จ้ะ
โอ้โหไม่ใช้พลาสติกด้วยลดโลกร้อนนะเนี่ย
ใช่จ้ะใบตองเนี่ยฉันเก็บมาจากสวนหลังบ้านเลยนะช่วยประหยัดต้นทุนด้วยจ้ะ
โหทั้งสวยและก็ทั้งรักโลกแบบเนี้ยงั้นฉันเอาเพิ่มอีก20 บาทจ้ะ
ได้จ้ะงั้นรอแป๊บนึงนะ นี่จ้ะ ขอบคุณนะคะ โห ขายทั้งวันได้กำไรแค่100 เดียวเองเหรอเนี่ย ป้าจะเอากล้วยทอดเหรอจ๊ะ ป้ารับไหมจ๊ะเหลือ5 ชิ้นสุดท้ายพอดีเลย
ป้าไม่มีตังค์จ้ะงั้นป้าไปก่อนนะ
ป้าคะเดี๋ยวก่อนค่ะ ป้าเอาไปเถอะจ้ะฉันไม่คิดตังค์
ขอบใจนะ อืม อร่อยจัง ถึงได้ขายดีหมดแต่หัววันเจียว
ที่หมดแต่หัววันเนี่ยไม่ใช่เพราะขายดีหรอกจ้ะเพราะฉันไม่ได้ขายเยอะนะจ๊ะ
ทำไมล่ะ
คือฉันไม่มีทุนลงของอ่ะกำไรก็ได้วันละนิดเดียวอะจ้ะ ก็เลยขายได้ทีละเล็กทีละน้อย
ป้าว่านะอร่อยอย่างเงี้ยถ้าลงทุนเพิ่มอ่ะต้องขายดิบขายดีแน่ๆเลย
ป้าคิดอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ก็ใช่นะสิ
งั้นเดี๋ยวหนูจะลองกลับไปคิดดูนะคะ
ถ้างั้นป้าไปก่อนนะ
น้ำว้า แกมาทำไมเนี่ย
พี่แอนสวัสดีจ้ะคือฉันเอากล้วยทอดมาฝากพี่อ่ะ
ไม่เอา ฉันไม่ชอบกินของแบบนี้ นี่ แกมีธุระอะไรฮะ มีธุระอะไรก็รีบๆพูดมาแล้วก็รีบไปซะ เดี๋ยวผัวฉันกลับมาเห็นกันพอดีอะว่าฉันมีน้องสาวที่เป็นแม่ค้าขายกล้วยทอดจนๆอย่างแก
พี่แอนทำไมพี่พูดแบบเนี้ย ฉันเป็นน้องสาวพี่นะ
นี่ แกเลิกพูดสักทีเหอะว่าเป็นน้องสาวฉันอะ ฉันไม่มีน้องสาวจนๆแบบแก
พี่แอนพี่ก็รู้นี่ว่าที่ฉันเป็นแบบเนี้ยเพราะอะไรอ่ะ เพราะฉันน่ะไม่มีโอกาสเรียนเหมือนพี่พ่อแม่พวกเราส่งไม่ไหวฉันก็เลยเสียสละให้พี่เรียนนี่ไง
เลิกพล่ามสักทีได้ไหมฮะ แกมีธุระอะไรเนี่ยก็รีบๆพูดมา แล้วก็รีบไสหัวออกไปได้แล้วรำคาญ
คือฉันจะมาขอยืมเงินพี่สัก10,000ได้ไหมคะ
อะไรนะ อย่าบอกนะว่าที่แกถ่อมาถึงเนี่ยจะมายืมเงินฉันน่ะ
ก็ฉันไม่รู้จะพึ่งใครแล้วนี่คะ ฉันก็เลยมาหาพี่อ่ะ
ฉันไม่ให้แกยืมหรอก <laughs> ขายกล้วยทอดเนี่ยกำไรได้วันละไม่ถึงร้อยแกจะเอาที่ไหนมาคืนฉันฮะ
ก็ฉันกะจะมายืมเงินพี่ไปทำทุนต่อเนี่ยแหละจ้ะ จริงๆร้านกล้วยทอดฉันน่ะขายดีมากเลยนะแต่ฉันแค่ไม่มีเงินทุนมาทำต่ออะ ไว้ถ้าฉันขายได้กำไรเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะรีบคืนพี่ทันทีเลยค่ะ
ไม่ นี่ แกคิดจริงๆเหรอ ว่าไออาชีพแม่ค้าขายกล้วยทอดจนๆแบบแกเนี่ย มันจะทำให้แกลืมตาอ้าปากได้อะฮะ แกฝันสูงไปหรือเปล่ายะ
ฉันพูดจริงๆนะพี่แอน พี่ให้ฉันยืมเงินเถอะนะ
ไม่ เงินฉันน่ะมีแต่ฉันไม่ให้แกยืม
พี่แอน
แกรีบไสหัวของแกออกไปได้แล้ว แล้วก็เอาไอ้กล้วยทอดถูกๆของแกเนี่ยออกไปด้วย แล้วก็อย่าเสนอหน้ากลับมาอีกเข้าใจไหม
พี่แอนแต่ฉันเป็นน้องพี่นะ
แกไม่ต้องมานับญาติกับฉันเพราะฉันเนี่ยไม่อยากนับญาติกับแม่ค้ากล้วยทอดจนๆอย่างแก รีบไสหัวออกไปถ้าแกไม่ออกไปฉันจะโทรแจ้งตำรวจ ไป
ได้ แล้ววันหนึ่งเนี่ยพี่จะเสียใจที่ทำกับฉันแบบนี้
ฉันไม่มีวันให้แกได้ดีกว่าฉันแน่อีนางน้ำว้า
ป้าจ๊ะอยากกินกล้วยเหรอจ๊ะ ไม่มีเงินอีกสิป้า ไม่เป็นไรจ้ะฉันขายใกล้หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวป้าเอาไปกินนะจ๊ะ นี่จ้ะ
ขอบใจนะ
แม่ครับ แอบหนีออกมาข้างนอกอีกแล้วนะครับ คุณเองเหรอครับ ที่เป็นคนเอาไว้ทอดให้แม่ผมอะ
ใช่ค่ะก็ป้าแกอยากกินนี่ค่ะ
ผมขอโทษแทนแม่ผมด้วยนะครับ คือ แม่ผมท่านป่วยอะเป็นอัลไซเมอร์ หรือว่าชอบเดินหลงออกมาข้างนอกบ่อยๆครับ ผมขอโทษด้วยนะครับที่แม่ผมไปรบกวนคุณนะ เออ ว่าแต่ว่า กล้วยทอดราคาเท่าไหร่เหรอครับเดี๋ยวผมจ่ายเอง
อ๋อโอ๊ยไม่เป็นไรเลยค่ะไม่ต้องให้ฉันแล้วค่ะแม่คุณอ่ะเขาไม่ได้รบกวนอะไรฉันขนาดนั้นเลย แล้วก็อีกอย่างเนี่ยแม่คุณอ่ะยังเชียร์ให้ฉันลงทุนเพิ่มด้วยนะคะ
งั้นเหรอครับ จริงๆผมก็เห็นด้วยกับแม่ผมนะครับ คือเมื่อวานน่ะผมได้ลองชิมกล้วยทอดของคุณไปชิ้นหนึ่งน่ะ ผมว่ามันก็อร่อยดีนะครับ
จริงเหรอคะขอบคุณนะคะ คือฉันก็กำลังคิดว่าจะหาทุนเพิ่มอยู่อะค่ะถ้าขยายร้านฉันคงได้กำไรเยอะกว่านี้
ผมขอบคุณคุณอีกครั้งนะครับที่ให้กล้วยทอดแม่ผมทานฟรีๆ
ไม่เป็นไรเลยค่ะถ้าแม่คุณอยากทานอีกเนี่ยคุณก็มาเอาได้เสมอเลยนะคะ
งั้นผมขอบคุณคุณอีกครั้งนะครับ แล้วก็ขอให้คุณทำตามที่คุณหวังไว้ได้สำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อน
จะสำเร็จได้ไงอะเนี่ยเงินทุนยังไม่มีสักบาทเลยแถมญาติก็ไม่มีใครคบด้วย แล้วฉันจะไปขอความช่วยเหลือจากใครเลยเนี่ย เฮ้ยจริงด้วย ยายกี้ เพื่อนสมัยม.ปลาย
ว่าไง แกมีธุระอะไรถึงโทรหาฉันอะ แกมีธุระอะไรก็รีบพูดมา ฉันจะได้รีบกลับ
นี่จ้ะกล้วยทอด
อะไรกันเนี่ย ที่แกโทรบอกว่าอยากเจอฉัน เพื่อจะเอากล้วยทอดเนี่ยมาให้ฉันนี่นะ
เปล่าเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะกี้คือฉันอยากให้เพราะฉันเกรงใจอ่ะที่แกอุตส่าห์มาหาฉันถึงที่นี่เท่านั้นเอง
แกไม่ต้องเกรงใจหรอก ฉันมาหาแก เพราะไม่อยากให้แกไปหาฉัน ฉันไม่อยากให้คนรอบตัวฉันรู้อะว่ามีแม่ค้าขายกล้วยทอดเป็นเพื่อน แล้วสรุปธุระของแกคืออะไร
คือ ฉันอยากจะขอยืมเงินแกสัก10,000มาทำทุนต่อได้ไหมอ่ะแกพอมีให้ฉันยืมบ้างหรือเปล่า
อะไรเนี่ย นี่แกเรียกฉันมาหาเพราะแกต้องการจะยืมเงินฉันเหรอ แกคิดว่าแกเป็นใคร ถึงกล้ายืมเงินฉันอะ
กี้แต่ฉันเห็นแกเป็นเพื่อนอ่ะก็เลยลองถามแกแค่นั้นเอง
เพื่อนงั้นเหรอ แกดูสภาพฉันตอนนี้ด้วย ฉันเนี่ยนะจะไปเป็นเพื่อนกับแก สำคัญตัวผิดไปหรือเปล่า
แต่แกเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปอ่ะ
อันนั้นมาสมัยม.ปลายหรือเปล่า ตอนนั้นอะแกให้ฉันลอกการบ้าน แถมยังทำรายงานให้ฉันอีกด้วยแต่ตอนนี้แกหมดประโยชน์กับฉันแล้วล่ะฉันไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนแกอีกต่อไป
กี้แกพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะเสียแรงที่ฉันอุตส่าห์ช่วยเรื่องเรียนแกมาตลอดสมัยเรียนอ่ะไม่มีใครคบกับแกเลยสักคนแต่ฉันก็ไม่เคยรังเกียจแกแถมยังปกป้องแกด้วยซ้ำ
แกอย่ามาลื้อฟื้นความหลังได้ไหมใครใช้ให้แกโง่มาคบกับฉันล่ะ
ตอนแรกฉันก็สงสัยนะว่าทำไมถึงไม่มีใครอยากคบกับแกแต่ตอนเนี้ยฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมแกถึงไม่มีใครคบ
อีนางน้ำว้า เฮ้ยกี้ ไอคนที่มันกล้าปากเก่งกับฉันอะมันต้องเจอแบบนี้แหละ
โอ้ย เพราะเราคือแม่ค้าขายกล้วยทอดจนๆสินะ ถึงไม่มีใครอยากคบกับเราอะ ขนาดพี่สาว ยังไม่อยากคบกับเราเลย
เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย
คอยดูนะ สักวัน ฉันจะลบคำสบประมาทนั้นให้ได้เลย แกคือความหวังสุดท้ายของฉันแล้วนะ
3,000เฮียให้ได้เต็มที่3,000
โอ้โหเฮีย3,000มันจะไปพออะไรอ่ะฉันต้องใช้เงินไปลงทุนร้านเพิ่มอ่ะ เฮียเพิ่มไปใช้นิดนึงนะ
โอ้โห เนี่ยเครื่องมันเก่าแล้วเฮียก็ให้ได้สุดๆเท่านั้นแหละ
งั้นก็ไม่ขายแล้วครับเฮีย มือถือเครื่องนี้ เดี๋ยวผมซื้อเองครับ คุณคิดราคาเท่าไหร่
คุณ
เฮียครับ ผู้หญิงคนนี้เรียกราคาเท่าไหร่ครับ
ก็10,000อะสิ ก็มือถือมันเก่าขนาดนี้แล้วเรียกราคามาตั้ง10,000ใครมันจะไปรับไหว
นี่ครับ10,000คงพอสำหรับการลงทุนเพิ่มใช่ไหมครับ
คุณทำแบบนี้ทำไมอะคะ
เพราะว่าคุณเนี่ย มีน้ำใจกับแม่ผมไงครับ และอีกอย่างนะ ผมมั่นใจแน่นอนครับว่าคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ คุณรับเงินนี้ไปเถอะนะครับ แล้วก็ลบคำสบประมาทคำดูถูกของคนพวกนั้นให้ได้นะครับผมอาจจะช่วย
คุณได้ยินที่ฉันพูดด้วยเหรอคะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ บุญคุณครั้งเนี้ยฉันจะไม่ลืมเด็ดขาด คุณมาช่วยงานฉันแบบนี้คุณไม่มีงานที่ต้องไปทำเหรอคะ
พอดีว่าวันนี้ผมว่างนะครับ ผมก็เลยอยากมาช่วยคุณนะ ทำไมเหรอครับ ไม่อยากให้ผมช่วยเหรอ ผมเห็นว่าเดี๋ยวคุณจะลงของเพิ่มอ่ะ ผมเกรงว่าคุณจะทำไม่ทันอ่ะผมก็เลยอยากมาช่วยอ่ะ
ฉันก็แค่เกรงใจคุณนะคะคุณอุตส่าห์ให้เงินฉันมาทำทุนน่ะแถมยังต้องมาช่วยฉันขายของด้วยเนี่ย
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ ผมยินดีช่วย มา
โห วันนี้ลงของเยอะจังเลยนะจ๊ะแม่ค้า
ก็เผื่อลูกค้ามาซื้อเยอะนะคะหรือจะชวนคนอื่นมาซื้อเพิ่มก็ได้นะคะ
แหมกล้วยทอดอร่อยอร่อยแบบเนี้ยต่อให้แม่ค้าจะลงของเยอะแค่ไหนเนี่ยยังไงก็ขายหมดอยู่ดีนั่นแหละจ้ะ อุ๊ยไม่เจอกันแป๊บเดียวแม่ค้ามีแฟนแล้วเหรอจ๊ะเนี่ย
เออ เออไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่แฟนค่ะ
อ๋อ ก็คิดว่าเป็นแฟนกันซะอีก เออแม่ค้าพอดีว่าญาติของฉันเนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งสินค้าออกไปนอก ตอนนี้เนี่ยเขากำลังมองหาสินค้าว่าจะเอาอะไรไปขายดี เขาอยากได้สินค้าแบบไทยๆนั่นแหละจ้ะเผื่อแม่ค้าจะสนใจเนี่ยจะลองติดต่อญาติฉันดูไหมจ๊ะ
สนใจค่ะ สนใจมากเลยค่ะ
แต่ถ้าดิวได้เนี่ยแม่ค้าจะทำไหวหรือเปล่าจ๊ะ เพราะว่าต้องทำส่งเขาทุกเดือนเลยนะจ๊ะ
ไหวค่ะ ยังไงก็ไหวค่ะ
ถ้างั้น นี่ค่ะนำบัตรลองไปติดต่อคุยกับเขาดูนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วก็เอากล้วยทอด100จ้ะ
ได้ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
ฉันต้องขอบคุณคุณอาร์ตมากเลยนะคะ ที่ให้ฉันยืมรถ แล้วก็แถมยังขับมาส่งกล้วยทอดล็อตแรกอีกด้วย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเห็นธุรกิจของคุณเนี่ยเจริญก้าวหน้า ผมก็ดีใจด้วยนะครับ ถ้าคุณมีอะไรให้ผมช่วยเนี่ย คุณบอกผมมาได้เสมอเลยนะ
ทำไมคุณถึงดีกับฉันขนาดนี้อะคะ
นี่คุณยังดูไม่ออกอีกเหรอครับ ว่าทำไมผมถึงดีกับคุณขนาดเนี้ย
คือ ฉันว่าเรารีบขนของลงจากรถดีกว่าค่ะ เดี๋ยวลูกค้ารอ
ครับ
ยินดีด้วยนะ เจ้าของโรงงานกล้วยทอด50 ล้าน ในที่สุดหนูก็ทำได้เป็นผลสำเร็จนะ
ค่ะป้า ต่อไปเนี้ยใครจะมาเรียกหนูว่าแม่ค้าขายกล้วยทอดจนๆไม่ได้แล้วนะคะ
น้ำว้า
พี่แอน
นี่มันอะไรกันฮะ ได้ดีมีสุข เปิดโรงงานเป็นของตัวเองเนี่ย ไม่คิดจะบอกพี่บอกน้องหน่อยเหรอ
นั่นสิน้ำว้า ฉันได้ข่าวว่าเพื่อนรักฉันเนี่ย เป็นเจ้าของธุรกิจ 50 ล้าน ฉันเลยรีบมาแสดงความยินดีไง
ได้ดีแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมพี่สาวที่คลานตามกันมาล่ะ
เท่าที่ฉันจำได้เนี่ยฉันไม่ได้เชิญพวกคุณมานะคะ เราจะมาทำไมอะคะ
น้ำว้า ทำไมแกพูดแบบนี้อ่ะ
พี่นั่นแหละพี่ไม่อายบ้างเหรอที่พี่มาหาฉันในวันที่ฉันได้ดิบได้ดีแล้วเนี่ย พี่จำไม่ได้เหรอในวันที่ฉันไปขอความช่วยเหลือจากพี่พี่ไม่เคยคิดจะดูดำดูดีฉันไล่ฉันอย่างกับหมูกับหมา แถมยังตัดพี่ตัดน้องกันอีกแล้ววันนี้พี่จะมาทำไม
แหมน้ำว้า เรื่องนั้นน่ะมันก็ผ่านไปแล้วอะเรื่องไหนที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเลยไม่ต้องไปรื้อฟื้นหรอกจะรื้อฟื้นทำไมล่ะ
ต่อให้มันจะผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ยฉันก็ไม่เคยลืมว่าใครที่คอยอยู่เคียงข้างฉันในวันที่ฉันลำบากและใครที่คอยเหยียบย่ำฉัน เธอก็เหมือนกันกี้ เธอไม่อายปากบ้างเหรอที่มาเรียกฉันว่าเพื่อนรักอะทั้งๆที่เธอก็เป็นคนบอกเองว่าฉันอะหมดประโยชน์กับเธอแล้ว พอฉันได้ดีเนี่ยก็จำได้เลยนะว่าฉันเป็นเพื่อนรัก ทุเรศ
น้ำว้า แกยังโกรธฉันอยู่เหรอ
ฉันไม่โกรธไม่เกลียดแต่ฉันจำไม่เคยลืม ตอนที่ฉันลำบากเนี่ยพวกคุณสองคนผลักไสไล่ส่งฉันแต่วันนี้วันที่ฉันได้ดิบได้ดีเนี่ยฉันก็ขอไม่นับญาติกับพวกคุณสองคนเหมือนกัน
นางน้ำว้า ได้ดิบได้ดีเข้าหน่อยเนี่ยทำเป็นวัวลืมตีนเลยนะ
ฉันไม่เคยลืมหรอกค่ะว่าฉันมาจากไหน แต่บางคนที่ไม่เคยทำดีกับฉันเลย ฉันไม่ขอจำ
แต่ฉันเป็นพี่สาวแกนะ
ขอโทษค่ะฉันไม่มีพี่สาว
ผมว่าพวกคุณกลับไปเถอะนะครับ แขกไม่ได้รับเชิญอ่ะ อย่าให้พวกผมต้องเรียกรปภเลยนะ
ไปก็ได้วะ
โถเว้ย ไม่ง้อก็ได้
โอ้ย เสียบรรยากาศดีๆหมด
ช่างเถอะค่ะป้าวันนี้เป็นวันที่ดีอะไรที่ไม่ดีอ่ะก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะคะ
ยินดีด้วยนะครับน้ำว้า
ฉันเองก็ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่คอยอยู่เคียงข้างแล้วก็ช่วยเหลือฉันเสมอมาถ้าไม่มีคุณน่ะฉันก็คงไม่มีวันนี้หรอกค่ะ
เปลี่ยนจากคำว่าขอบคุณเป็นอย่างอื่นแทนได้ไหมครับ
หมายถึงอะไรอะคะ
คือ ผมเองอ่ะก็รอคุณมาหลายเดือนแล้วครับ นี่ คุณยังไม่รู้ตัวอีกเหรอครับว่าผมต้องการอะไร
ถ้าอยากได้อะไรแล้วไม่พูดออกมาเนี่ย ก็เชิญรอต่อไปนะคะ
เออ นี่อย่าบอกนะว่าคุณรู้อยู่แล้วแต่ว่ารอให้ผมพูดตรงๆดีกว่า
ค่ะ
น้ำว้าครับ คือ ผมชอบคุณน่ะ แล้วก็ชอบมานานแล้วด้วย คุณจะให้เกียรติเป็นแฟนกับผมได้ไหมครับ
ตกลงค่ะ